นายเรือเรอเจ็บไหมได้ยูได้ยูแต่มันไม่เป็นไรนะแล้วตรงนี้เป็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตัวน้าตัวน้าตัวน้าไปไม่มีนะมีมันไม่เป็นไรมันเป็นขาลองเพลงช้าๆดีกว่าเพลงเร็วไม่เต้นกันแล้วเออใช่ดีแล้วดี ทุกคนทุกคนจงจงคิดว่าดีแล้วถือว่าฟาดคะเป็นแค่นี้ถ้าเป็นเยอะกว่านี้คือถ้าเกิดไอ้แหลมแหลมมันมันขวดตรงนี้มันมันมันจะเป็นมากกว่านี้อันนี้ถือว่าดีแล้วแต่ดีแล้วที่ไม่ตกไปทั้งสองคนถ้าสองคนมันจะเจ็บหนักเลยบอกเลยแล้วน้ำหนักแต่ละคนอ่ะอันนี้มันยังดีที่แบบดีที่เราทั้งสองคนมันกอดคอกันใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ลงแล้วมันก็ลังไว้ถ้าเกิดมันลงเต็มเมมันจะเจ็บกว่านี้คิดว่าใช่แต่มันไม่เป็นไร เช็คดูตรงขาตรงอะไรเนี่ยมึงเป็ี่ยนไหมไม่ใช่กลับไปแล้วนุก๊าากทำไมเขาไม่เอาบอลเลยไม่ได้นะบอลวังหันมึงอยู่ชักเหล็กชื้อยืนอยู่บนเหล็กเลย<อ>ยืนอยู่ชักเหล็กปุ๊บเอา้าโอ้ยแต่ตามจริงคิดว่าตัวเองไม่ตรงกันนะยิ่งเสียงว่าฮึมไม่คุณคิด กูคิดว่ามึงจะทำท่ายากกูคิดว่าแบบคิดว่ามึงทำอย่างเงี้ยคิดว่ามึงอย่างเงี้ยปั๊บปั <h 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 ๊บแล้วมึงก็ทำท่ายากมึงก็พับเพียบปั๊บลงไปงงี้ไงมึก็เลยหันไปอีกทีกูหันไปอีกทีนึงมึงเหลี่ยงแคครึ่งตัวนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้คือแค่แผลนิดหน่อยที่ยังไม่พิการไม่ต้องห่วงหรอกถ้าพิการน่ะอ่าพิการแล้วคราวนี้มันต้องมีคนเข็นรถเข็นใช่ไหม ไม่ไมแต่ว่าถ้าเกิดกูลงไปกูอาจจะเจ็บเพราะขามันใหญ่หลอนปะไหอ่ะไม่เป็นไรเนาะได้ครับเอะคำดูตรงขาตรงตูดตรงสะโพกมันไม่เป็นไรมันแค่ไปโดนตรงขอบนิดเดียว